สวัสดีครับมารีวิวเครื่อง เจ โอ นะครับผมก็เดิมๆเครื่องนี้มีเทอร์โบมานะครับ เราก็ได้ทำการอัพนะครับอัพโบเพิ่มนะครับผมเป็น เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับผม เทอร์โบ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ นี่ก็เป็นที่นิยมกันแพร่หลายนะครับผมในประเทศไทยเรานะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็หาง่ายนะครับผมจะไปพังที่ไหนหรือจะเสียที่ไหนปีไหนก็แล้วแต่นะครับมันหาอะไรง่ายนะครับผมเพราะว่า เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ เนี่ยก็เป็นแบรนด์นิยมสำหรับรถบรรทุกนะครับก็มี เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ แล้วก็พวก ที เอฟ นะครับผม ที เอฟ ศูนย์แปด พวกนี้นะครับที่นิยมกันใช้แพร่หลายนะครับผม เราจะใส่โบซิ่งสักตัวเราก็ต้องเลือกหาเทอร์โบที่มันรองรับอะไรแล้วก็หาอะไรง่ายด้วยนะครับผมอย่าหาเทอร์โบที่มันหาอะไรที่ยากนะครับผมเราต้องคิดถึงตอนเราซ่อมแซมบำรุงนะครับก็โบตัวนี้ก็เป็นมือสองนะครับมือสองญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาล้างมาบิวนะครับผมทำความสะอาดให้ก็พร้อมงานรับประกันให้นะครับผม การจะใส่โบก็ต้องมีเกจยงเกจแยกนะครับผมให้ครบระบบนะครับผมมีวัด boost นะครับไปหน้ารถให้หนึ่งตัวนะครับผมก็ทุกอย่างใช้ของเดิมได้นะครับผมแล้วก็มีดัดแปลงเป็นบางจุดนะครับที่ใช้ของเดิมไม่ได้นะครับผม ก็เครื่องเทอร์โบบางทีใครที่มีตัวนี้อยู่แล้วนะครับอยากอัพ step เพิ่มนะครับอยากให้วิ่งดีท้ายเดินนะครับผมก็แนะนำสเปคนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าเป็นท่อสั้นๆนะครับผมลูกค้าเพิ่มเป็นปลายเหลี่ยมนะครับผม ครับ ครับฟังเสียง นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมยิ่งท่อสั้นยิ่งดังโหดนะครับผม ก็เป็นเครื่อง เจ โอ นะครับผมคราวนี้ลูกค้าก็มีปั๊มมีหัวฉีดมาเต็มระบบแล้วนะครับผมก็เลยจะทำง่ายนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวให้ลูกค้าไป วิ่งรีวิวดูนะครับผม ก็กำลังจะให้ลูกค้าวิ่งดูนะครับผม ร้านเราอยู่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับพอดีลูกค้ามีงานด่วนมาทางอุบลนะครับผมก็เลยนัดคิวนะครับมาทำอยู่หน้าร้านนะครับหนึ่งวันเสร็จนะครับผม ก็ใครวิ่งไม่ออกนะครับผมรถทำปงทำปั๊มมาแล้วนะครับผมวิ่งไม่ออกไม่ชอบเสียงนะครับผม อัพโบแบบนี้เลยนะครับผมจบนะครับผม เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ โหดๆนะครับผมหาอะไรง่ายด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ลูกค้าวิ่งดูนะครับ ส่งงานนะครับ เจ โอ นะครับผม เดิมมีโบไม่แรงนะครับดันมอไม่ไหวนะครับผม ก็อัพโบเพิ่มนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผม ขอบพระคุณครับผมที่มั่นใจทีมงานช่างบิ๊ก